อ่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ แล้วก็กลับเข้ามานะครับสู่รายการ Stock Signal นะครับ มาเจอกันเป็นประจำครั้งหนึ่งครับอ่าผมเอกธนรัตน์นะครับอ่ะนะครับ คงจะไม่ต้องแนะนำตัวมากว่าเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ครับเชิญ Special Guest นะครับน้องปั้นนะครับอ่านะครับทีมอ่าโท Product คนเก่งของเรานะครับ วันนี้เชิญปั้นมานะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการไลฟ์ออกเช้านะครับ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีหลายๆ Product เนี่ยโดยเฉพาะ Product ที่ปั้นเนี่ยเป็นกูรูอยู่เลยนะครับ คือตัว Product เอฟ ซี เอ็น หรือว่าตัว Fix Coupon Note อ่าเนี้ยเริ่มมีคนถามเข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้นครับปั้นครับในรายการนะครับว่า Product ตัวเนี้ยนะจะสามารถช่วยการลงทุนในภาวะที่ตลาดเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะคือขึ้นก็ไม่ได้ไกล ลงก็ไม่ได้ลึกเนี่ย Product ตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยพอร์ตยังไงบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้พี่คิดว่าอาจจะยังมีหลายท่านนะครับ ยังคงจะไม่ทราบคอนเซ็ปต์นะหลักๆของตัว Product นี้ อยากให้ปั้นนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่พี่ขอไม่เกิน ห้า นาที <laughs> ท้าทายไหมห้านาทีนะให้ปั้นพูดถึงกว่าคอนเซ็ปต์หลักๆ หัวใจของตัว เอฟ ซี เอ็น นะครับ คืออะไรและทำไมต้องลงทุนในเพราะตลาดแบบไหนนะควรต้องลงทุนนะ Product นี้นะครับแล้วเงื่อนไขนะของการลงทุนนะครับ Product นี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างอ่ะอันนี้ก็เชิญนะครับปั้นครับ
ได้ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมปั้นนะครับจากทีม Structure Product นะครับ ก็
ครับ
จริงๆวันนี้ตามธีมนะครับที่พี่เอกเล่ามานะครับ ก็คือเอ่ออะไรนะครับ หุ้นขึ้นได้กำไรใช่ไหมครับ หุ้นนิ่งก็ยังสร้างผลตอบแทนได้ใช่ไหมครับเอ๊ะมันมีด้วยเหรอนะครับสำหรับ
ใช่ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
การลงทุนแบบนี้นะครับ ก็
ครับ
จริงๆก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเอ่อสองสามปีเนี้ยมันเป็นปีที่ค่อนข้างยากมากนะครับ แล้วก็ท้าทายมากในการลงทุนหุ้นไทยเนาะจริงๆผมอาจแชร์สไลด์มาให้ดูก็คือเราจะเห็นว่าจริงๆช่วงที่ตลาดลงทุนยากที่สุดเนี่ยนะครับอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตลาดขาลงหรือเปล่านะครับ
อืม ครับ
หรือว่า ช่วงที่ตลาดอาจจะแบบมีการเอ่อปรับฐานหรือเปล่าที่ลงยากที่ลงทุนยากอะไรเงี้ยนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะเห็นสถานการณ์ที่ตลาดแบบอึดอัดแล้วก็ลงทุนยากๆเนี่ยก็คือช่วงที่ตลาด sideway นะครับหรือว่าหุ้นซึมออกข้างไม่ได้มีแนวโน้มหรือว่าไม่ได้มีเทรนด์ที่มันชัดเจนมากนักอะไรเงี้ยครับพี่เอกแล้วก็เอ่ออย่างเช่นในช่วง
ครับ
สองสาม ปีเนี้ยเราจะเห็นภาพตลาดแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อยมากนะครับก็คือหุ้นซึมแล้วก็หุ้นแบบแกว่งออกข้างไม่ค่อยไปไหนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของตัว
อืม อืม
Product การลงทุนตัวนี้นะครับก็คือตัว Fixed Coupon Note เนาะนะครับก็คือ
ครับ
คอนเซปต์เลยก็คือเราสามารถสร้างกระแสเงินสดหรือว่าสร้างผลตอบแทนได้นะครับต่อให้หุ้นไม่ต้องปรับตัวขึ้นเราก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้นะครับแล้วก็
อืม
Product เนี้ยต้องเรียนตามตรงว่ามันจะตอบโจทย์มากๆในช่วงที่ตลาดเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของ
อืม
Product เนี้ยมันทำงานยังไงแล้วก็มันเหมาะกับ character ลูกค้ากลุ่มประมาณไหนนะครับแล้วก็อย่างวันเนี้ยเดี๋ยวมีหุ้นที่พี่เอกแบบ
อ่าครับ
เอ่ออยากลองให้มันดูด้วยว่าเฮ้ยถ้าทำ เอฟ ซี เอ็น เนี่ยได้ยิวประมาณเท่าไหร่ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ นะครับ
อืมโอเคครับมาตั้นกำลังจะบอกว่า ถ้าเป็นในส่วนตัวภาพตลาดเนี่ยที่เป็นการ sideway ออกข้าง
ครับ
นะครับเราควรต้องเป็นลักษณะการกระจายการลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าตลาดออกข้างนี้นะครับลักษณะโมเมนตัมเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเวลาหุ้นมันก็ขึ้นมาในไกลลงไม่ได้ลึกเนี่ยแต่ว่าจะมี
ครับผม
product ตัวหนึ่งนะครับที่ปั้นเป็นกูรูคือตัว เอฟ ซี เอ็น หรือว่า Fixed Coupon Note นี่แหละนะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับพอร์ตนะของทุกท่านได้นะครับวิธีการนะเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดแล้วว่าวิธีการนะครับในเป็นคอนเซ็ปต์นะของตัว
ครับ
Fixed Coupon Note เนี่ยนะครับเราจะเป็นครับท่านครับจะเป็นการเลือกหุ้นใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะการใช้รูปตัวกระแสเงินลงทุนเป็นกระแสเงินสดแล้วก็ได้รูปแบบเป็นรูปแบบดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวให้ปั้นพูดถึงพวกรายละเอียดแบบนี้นะครับพี่คิดว่าเนี้ยมีความน่าสนใจทีเดียวครับปั้นครับ
ได้ครับก็จริงๆตามคอนเซปต์ของ เอฟ ซี เอ็น นะครับก็คือเราจะพยายามเลือกหุ้นที่แนวโน้มราคาเนี่ยมัน
อืม
sideway ออกข้างนะครับหรือว่าราคามันแบบอาจจะอยู่ในกรอบที่เรามองไว้อะไรเงี้ยนะครับโดยข้อดีของตัว
อ่า ครับ
เอฟ ซี เอ็น เนี่ยก็คือในระหว่างที่เราลงทุนนะครับซึ่งอายุสัญญาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักสามเดือนถึงหกเดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในระหว่างอายุสัญญาสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ย
อืม ครับ
ทุกๆเดือนเนี่ยเราสามารถรับดอกเบี้ยเป็นกระแสเงินสดเข้ามานะครับเป็นแบบ
อื
fixed coupon นะครับตามชื่อเลย
ม
fixed coupon ก็คือเราสามารถรับกระแสเงินสดแบบเอ่อล็อกไว้แล้วว่าเฮ้ยเราอยากได้คูปองประมาณเนี้ยแล้วเราก็จะมีการรับหรือว่าเอ่อได้กระแสเงินสดอันเนี้ยมาในทุกๆเดือนนะครับโดยคอนเซปต์หลักๆของตัว
ครับ อืม
Product นี้นะครับหรือว่าตัว
ครับ
เอฟ ซี เอ็น เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดราคาหุ้นมัน sideway เนาะอย่างที่บอกคือ Product เนี้ยเราจะชอบแนวโน้มราคาหุ้นที่มันเคลื่อนไหวออกข้างหรือว่า
อืม
sideway สลับเป็นฟันปลาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมันเกิดสวิงหรือว่า sideway อยู่ในกรอบที่เรากำหนดนะครับเราก็จะรับกระแสเงินสดไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนนะครับอย่างถ้าเราดูอย่างตัวอย่างแรกเนี่ยครับราคาหุ้นที่หนึ่งร้อยบาทตอนแรกใช่ไหมครับเราเซตกรอบล่างไว้ที่เก้าสิบบาท
อืม
ก็คือมี discount มาประมาณเก้าสิบเอ่อประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันนะครับ
ครับ อืม
พี่เอกจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยถ้าเป็นปกติแล้วครับหุ้นมันอยู่ราคาแบบเนี้ย แล้วมันแขว่งแบบไม่บวกไม่ลบอะไรเงี้ยปกติถ้าเล่นหุ้นโดยตรงเนี่ยมันก็จะทำกำไรค่อนข้างยากใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับใช่
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าแบบเอ้ยแนวรับที่ราคามันย่อลงมามันจะลงมาถึงไหมหรือว่าแนวต้านที่ราคามันแบบอาจจะเอ่อขยับขึ้นไปเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม
Product เนี่ยข้อดีคือเราไม่ต้องเทรดเองเลยครับพี่เอกเราเปิดตั๋วไปใช่ไหมครับสมมุติว่าเปิดตั๋วหกเดือน
อืม อืม
นะครับเลือกหุ้นในเซ็ตห้าสิบมาละนะครับเปิดตั๋วหกเดือนเอ่อระหว่างอายุสัญญาเนี่ยเราก็จะรับดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับอย่างสังเกตว่าตั๋วเนี้ย
ครับ ครับ อืม อืม
ตัวอย่างแรกเนี่ยราคาหุ้นมัน sideway อยู่ในกรอบนะครับไม่ได้ทะลุกรอบล่างแล้วก็ไม่ได้ไปทะลุกรอบบนนะครับเราก็รับดอกเบี้ยไปเลยตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าจนถึงเดือนที่หก นะครับ
ครับ
ต่อให้วันที่ครบกำหนดอายุหกเดือนนะครับพี่เอกหุ้นลงนะครับสมมติว่าวันวันที่ครบดีลเนี่ยหุ้นมันติดลบไปห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ
อ่า เราก็ยังไม่ขาดทุนเพราะว่าราคาหุ้นมันลงแต่ว่ามันไม่ได้ลงไปทะลุกรอบล่าง
ก็ได้ดอกเบี้ย อื
นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้เราเรา
ม
fix คูปองเราจ่ายดอกเบี้ยให้แน่ๆอยู่แล้ว นะครับก็คือในแสดงว่าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รับดอกเบี้ยไปละหกงวด
อืม อื
นะครับก็คือได้ดอกเบี้ยทุกเดือนเลยนะครับอีเวนสมมุติว่าผมยกตัวอย่างว่าเราออกแบบตั๋ว
ม
เอฟ ซี เอ็น เนี่ยดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสมมติ
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ตีไปกลมๆก็คือได้เดือนละเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็คือเหมือนกับเป็น
อื
cash flow วิ่งเข้ามาให้เรา
ม อื
นะครับเดือนละเปอร์เซ็นต์เลย
มครับ
นะครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคอนเซปต์นะครับของตัวการลงทุนนะครับของเอ่อตัว
ใช่
Product เอฟ ซี เอ็น นะซึ่งปั้นก็บอกไปว่าวิธีการเลือกก็ต้องหาอ่าเป็นหุ้นลักษณะที่เป็นการแกว่งตัวในกรอบ
ใช่ครับ
sideway นะซึ่งบอกว่าตอนนี้นะครับหุ้นในตลาดนะที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะที่ลักษณะการเล่นอยู่ในกรอบ sideway นะครับก็แน่นอนครับว่าผลตอบแทนนะครับเราคงจะมองส่วนตัวเรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นหกเดือนแล้วก็จะมีการรับดอกเบี้ยไปทุกเดือนนะครับสามารถจะปรับตรงนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
adjust ได้นะใช่ไหมครับปั้นครับ
ใช่ครับ
จะเป็นการรับดอกเบี้ยหรือว่าจะเป็นลักษณะการเป็นตัวหุ้นเนี่ยนะครับเราสามารถจะมีการปรับได้หรือว่าจะให้ทางทีมนะทีมกูรูเนี่ยเขาสามารถจะเลือกนะครับแล้วเราก็ให้
ถูกต้องครับ
condition เข้าไปเขาก็จะเลือกให้ นะครับคราวนี้ปั้นครับมันมีอะไรนะเขาเรียกว่าตัว
ใช่ครับ
ลักษณะคอนเซปต์แบบนี้อันนี้เป็นคอนเซปต์แบบ เรียกว่าอะไรฮะเป็นคอนเซปต์แบบกลางๆแล้วกันแต่คอนเซปต์สมมติว่าที่มันบอกว่ามีการน็อกเอาท์
ครับ อ่า
อะไรต่างๆนะครับหรือว่าราคาหุ้นมันลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้หุ้นไปอันเนี้ยคอนเซปต์อันเนี้ยครับมันมันเป็นไงบ้างครับปั้นครับ
ครับผม อ่าครับผมก็จริงๆอย่างที่เรียนคือตัว เอฟ ซี เอ็น เนี่ยนะครับมันอายุตั๋วมันหกเดือนก็จริงใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดในกรณีที่หุ้นมันขึ้นนะครับก็คือปกติเราบอกว่า Product เนี้ยอ่ะ
อ่าหุ้นขึ้นปุ๊บอืม
sideway ดีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดหุ้นขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือถ้าเกิดหุ้นขึ้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า
ใช่ ครับ
knock out นะครับหรือว่าเค โอ
อืม
นะครับอ่า เค โอ เนี่ยเราดูยังไงครับพี่เอกเวลาเราดูเนี่ยเราจะดูเป็นแค่งวดละครั้ง นะครับพูดง่ายๆคือสมมติว่าถ้าเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยระหว่างอายุสัญญาเนี่ยราคาหุ้นมันปรับตัวบวกขึ้นมานะครับคือขอแค่บวกอะนะครับหรือเท่าเดิมก็ได้อะบวกหรือเท่าเดิมก็ได้
อืม ครับ
อันเนี้ยเราจะได้รับเงินต้นคืนไปเลยในงวดนั้นครับ
อ
อ่าก็คือสมมุติว่าหุ้นมันเกิดเปลี่ยนเทรนด์ใช่ไหมครับพี่เอกปกติเวลาแนวโน้มในระยะกลางหรือระยะยาวของหุ้นมันเริ่มเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยถ้าสมมติหุ้นมันจะกลับเป็นขาขึ้นแล้วอะครับพี่เอกเราก็ไม่ควรมาล็อกเงินไว้บนการลงทุนพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะว่า
ืม ครับ อืม อืม
เอฟ ซี เอ็น เนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมเรียนคือมันจะได้แค่ fix ดอกเบี้ย แต่ถ้าหุ้นขึ้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กำไรนะครับแต่อย่างที่บอกคือตรงเนี้ยมันจะทำให้ข้อจำกัดตรงเนี้ยมันลดลงเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าการ
อืม อืม
knock out ด้วยนะครับ knock out ก็คือถ้าเกิด
อืม
เอ่องวดใดงวดหนึ่งระหว่างอายุสัญญาครับในแต่ละเดือนเนี่ยราคาหุ้นมันปรับตัวบวกขึ้นมาหรือว่าเท่าเดิม เราก็จะได้เงินต้นคืนไปเลยในงวดนั้นนะครับพี่เอกสมมติว่าในตัวอย่างเนี้ยเดือนที่หนึ่งอ่ะพี่เอกเห็นเส้นสีเขียวเนี่ย
อืม
ยัง sideway ออกข้างใช่ไหมครับเดือนที่สองเดือนที่สามยังออกข้างอยู่แต่พอเดือนที่สี่เนี่ยหุ้นมันเริ่มเริ่มเริ่มอาจจะ กลับตัวละกลับตัวขึ้นหรือว่าราคามัน rebound กลับขึ้นมาเนี่ยสมมติอย่างรอบเนี้ยรอบเดือนที่สี่เนี่ยครับราคาหุ้นมันปรับตัวราคาปิดเนี่ยมันสูงกว่าราคาที่เราเปิดตั๋วณวันแรกอะครับ
ครับ อืม อืม
เราก็จะได้เงินต้นคืนไปเลยในเดือนที่สี่
อ
พร้อมกับดอกเบี้ยืในเดือนที่สี่ด้วย
ม อ๋อ
ก็คืออย่างในกรณีเนี้ยเราจะได้ดอกเบี้ยแค่สี่เดือน
ครับ
อ่าเราบอกว่าตั๋วอายุหกเดือนก็จริงใช่ไหมครับแต่ยิวจริงๆที่เราได้เนี่ยเราจะได้แค่สี่เดือน
ครับ อ่าเข้าใจ
นะครับเราก็ได้เงินต้นคืนไปในเดือนที่สี่นะครับแล้วเราอาจจะเอาเงินต้นนั้นอ่ะเฮ้ยเราเห็นแนวโน้มหุ้นกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วเราอาจจะเข้าไปซัดหุ้นโดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือว่าใช่หรือว่าเราอาจจะแบบเอาเงินไปเปิดตั๋ว
ครับ ซื้อหุ้นเลย อ๋อ
เอฟ ซี เอ็น อ้างอิงกับหุ้นตัวอื่นก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ได้ครับ
ครับอ่ะอันในทางตรงข้ามครับปั้นครับแล้วถ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ ลงอ่ะปั้นครับทะลุลงมาข้างล่างเลยเนี่ย
อ่า
น็อกดาวน์ที่ปั้นเคยบอกพี่ว่าน็อกดาวน์น็อกดาวน์เนี่ยมันยังไงครับปั้นครับคอนเซปต์นี้
ครับผม อ่านะครับคือเราจะเห็นว่าจริงๆตั๋ว เอฟ ซี เอ็น เนี่ยครับมันเป็น character ของเหมือนลูกผสมเนาะระหว่างการลงทุนในหุ้นกู้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีอายุครบกำหนดแน่นอนใช่ไหมครับแล้วก็
อืม ครับ อืม
มีกระแสเงินสดจ่ายให้ก็คือ character คล้ายๆหุ้นกู้เลยแต่ว่าอย่างที่บอกคือตัวนี้มันเป็นเหมือนตราสารที่มันเป็นค่อนข้างไฮบริดอะครับพี่เอกมันเหมือนหุ้นกับหุ้นกู้มาผสมกันนะครับ part ของการเป็นหุ้นเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือมันอ้างอิงกับหุ้นที่เราเลือกในดัชนีเซ็ตห้าสิบ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงของมันเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงในการเป็นหุ้นอยู่นะครับคืออะไรก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยเอ่อเคสหนึ่งกับเคสสองนะครับพี่เอกยังไงลูกค้าก็ไม่ขาดทุนนะครับเคสหนึ่งเนี่ยอ่ะได้เงินต้นคืนเต็มจำนวนเคสสองก็ได้เงินต้นคืนเต็มจำนวนอาจจะได้คืนก่อนครบดีลด้วยซ้ำนะครับแต่เคสที่สามเนี่ย
อืม อื ม
จะเป็นเคสที่มีโอกาสขาดทุนได้ นะครับ
อืมยังไงครับ
ก็คือกรณีของการขาดทุนบน เอฟ ซี เอ็น เนี่ยก็คือจะเกิดเอ่อในกรณีเดียวก็คือเกิดราคาหุ้นเนี่ยมันหลุดต่ำกว่ากรอบล่างที่เราเซตไว้อะครับอย่างเคสเนี่ยผมบอกว่าอ่ะพี่เอกบอกว่าเฮ้ยเซตกรอบล่างไว้ที่
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปัจจุบันนะครับก็คือเส้นสีแดงเนี่ยมัน
ครับ
discount ลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันมีวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เป็นราคาปิดของหุ้นอ้างอิงอะครับมันเกิดปิดต่ำกว่าเส้นสีแดง นะครับก็คือปิดต่ำกว่าไอตัวกรอบล่างที่ราคา เค ไอ อะครับอ่าอย่างเคสเนี้ยมันจะเรียกเหตุการณ์ว่า knock in ละ
ครับ
นะครับหรือว่า เค ไอ นะครับแต่ว่าเมื่อใดที่มันเกิด
อืม
เค ไอ แล้วอะครับพี่เอกเกิด เค ไอ เนี่ยดอกเบี้ยเรายังได้ต่อนะครับเรายังได้ต่อเรื่อยๆจนกว่าจะครบกำหนดอายุนะครับแต่ว่าเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะขาดทุนหรือเปล่าหรือว่าเราจะเอ่อได้หุ้นหรือเปล่าเนี่ยเราจะไปลุ้นกันที่วันครบกำหนดอายุครับ
อืม ครับ อ๋อ
ใช่ก็คืออย่างเคสเนี้ย เดือนที่สองเนี่ยหุ้นเกิดลงแรงใช่ไหมครับอาจจะเกิดประกาศงบมางบไม่ดีหรือว่า
อืม อ่า
เอ่ออาจจะเจออีเวนต์เฉพาะตัวอะไรที่ทำให้ราคามันมันสวิงลงมาใช่ครับในเคสเนี้ยมันเกิด knock in ไปละแต่ตั๋วเนี่ยเรายังได้ดอกอยู่นะครับยังได้ดอกอยู่อ่าแต่ว่าในเคสเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพอเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกเนี่ยครับราคาหุ้นมันเกิด
มีข่าวร้ายแหละอ่ะ มีข่าวร้ายแหละอ่ะครับ อืม ครับ อื ม
rebound กลับขึ้นไปได้ นะครับมันดันไปปิดได้ที่ราคาเริ่มต้นนะครับ
อืม เออ
ที่ที่ราคาเริ่มต้นตอนแรกอย่างในเคสเนี้ยเราก็ยังได้เงินต้นคืนเต็มจำนวนอยู่
อ๋อ
ใช่พูดง่ายๆคือก็ยังไม่ขาดทุนนั่นเอง นะครับ
ครับ อืม
ใช่อ่ามาดูเคสที่มีโอกาสขาดทุนกันบ้างนะครับก็คือเคส B นะครับเคส
ครับ
B ก็คือ เกิด เค ไอ ไปแล้วนะครับ knock in ทะลุกรอบล่างไปแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่า เดือนที่หกเนี่ยราคาหุ้นมันดันกลับขึ้นมาที่ราคาเดิมไม่ได้ครับ
อืม
อ่าพี่เอกสังเกตดูอย่างตัวอย่างนะครับ หลุดกรอบล่างไปแล้วโดน เค ไอ แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ดอกเบี้ยยังเดินอยู่เรายังได้ดอกเบี้ยเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าอยู่แต่พอเดือนที่หกเนี่ยหุ้นมันดันกลับขึ้นมาที่ราคาเริ่มต้นไม่ได้
อืม
นะครับสมมติตอนนั้นหุ้นติดลบอยู่แปดเปอร์เซ็นต์
อื ม
อ่าสมมติผมบอกว่า เทียบกับวันแรกที่เราลงทุนเนี่ยติดลบอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันสุดท้ายเนี่ยเราจะได้หุ้นกลับเข้ามานะครับก็คือได้หุ้นที่ราคา
อืม
strike หรือว่าราคาต้นทุนณวันแรกที่เราเปิดตั๋ว
อ่า
นะครับจริงๆภาพของเคสเนี่ยมันคล้ายๆกับเราติดหุ้นเลยครับเอกก็คือเหมือนซื้อหุ้นที่หนึ่งร้อยใช่ไหมครับ
อืม แล้วหุ้นลง
ระหว่างทางใช่หุ้นมันดันลงแรงกว่าที่เราคิดนะครับแล้วเรารับหุ้นกลับมาเนี่ยที่ต้นทุนหนึ่งร้อยตอนนั้นราคาตลาดอยู่ที่เก้าสิบสองบาท
อืม อืม อืม
ก็คือเหมือนกับเราขาดทุนแปดบาท
ครับ อ
เหมือนกับติดหุ้นเลืย อ่าแต่ข้อดีของเอฟ
ม ครับ
ซี เอ็น ถ้าเทียบกับการติดหุ้นคืออะไรก็คือ เอฟ ซี เอ็น เนี่ยอย่างน้อยยังได้ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
fix เข้ามาละ
อืม
สมมติผมบอกว่า fix มาประมาณสักอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือมาครึ่งปีได้มา หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยอย่างน้อยเรามีดอกเบี้ยเข้ามาตู้ไว้ละส่วนหนึ่ง
อืม อืมครับ
นะครับแสดงว่าการขาดทุนจริงๆมันก็อาจจะขาดทุนน้อยกว่าการที่เราซื้อหุ้นโดยตรง
อ่า
นะครับต่อให้เราได้หุ้น
ครับ
หรืออีเวนท์ที่เราได้หุ้นมาแล้วหุ้นตัวนั้นมันมีปันผลต่อในอนาคต
อืม
อ่าเราก็ถือหุ้นตัวตัวที่เราได้เนี่ยกินปันผลต่อไปก็ได้
อืม อ
นะครับ
ืมครับ
ก็จะเป็นคอนเซปต์หลักๆของ เอฟ ซี เอ็น
อ่ะ นะครับเอาเป็นว่ามันมีสาม
นะครับ
scenario แล้วกัน นะครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าสมมติท่านผู้ชมท่านใดสนใจในการลงทุน เอฟ ซี เอ็น หรือว่าตัว Fixed Coupon Note เนี่ยนะครับ มีสาม scenario นะครับแต่ scenario ที่แบบเราอาจจะเป็น
ได้ครับ
scenario ที่แบบคือแย่สุดก็คือเนี่ยครับ อย่างที่ อย่างที่ปั้นบอกไปเนี่ยจะเป็นไอ้ด้านล่างเนี่ยแหละครับ
ครับ
แต่คราวนี้ปั้นครับเนี่ยมีสาม
ครับ
scenario แล้ว แต่ตลาดมันเป็นอย่างนี้มาสามปี พี่จำได้เมื่อเช้าที่คุยกับปั้น ปั้นให้ดูสถิติ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสมมติว่าลงทุนใน Product เอฟ ซี เอ็น เนี่ย
ครับ
นะครับ เอ่อ สถิติที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง นักลงทุนที่ลงทุนมานะครับ ถือว่าโอเคไหมกับ Product นี้ครับ ปั้นครับ
ก็จริงๆ อย่างที่เรียนไปเนี่ย Product เนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเอ่อความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือการได้หุ้นใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดหุ้นมันเกิดลงแรงเกินไปทะลุกรอบล่างอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับ
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าตั๋ว
อ่า
เอฟ ซี เอ็น เนี่ยเอ่อจริงๆ เราสามารถดีไซน์ได้นะเป็นเป็น customization ได้สำหรับนักลงทุนแต่ละคนเลยก็คือตั้งแต่การเลือกหุ้นนะครับ
อืมครับ
การออกแบบไอตัวสเปคก็คือดอกเบี้ยแล้วก็กรอบล่างนะครับเราสามารถดีไซน์ได้เองแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องเรียนว่าสำคัญมากๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเนี่ย
อืม
Product เนี้ยมันสามารถลดโอกาสในการขาดทุนได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดหุ้นมันลงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ลงต่ำกว่ากรอบล่างที่เรากำหนดนะครับ
อืม
อันนี้ยังไงเราก็ยังไม่ขาดทุนนะครับแต่ว่าเคสที่มันขาดทุนก็คือหุ้นมันลงแรงเกินไปเนาะแล้วก็อาจจะต้องรับหุ้นอ้างอิงเข้ามาในพอร์ตอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเนี่ยถ้าสถิติในช่วงสองปีที่ผ่านมาครับก็ต้องเรียนว่าเป็นเป็นสองปีที่หุ้นมันลงนะครับคือหุ้นแบบปีที่แล้วตลาดหุ้น
ครับ อื ม ครับ อืม อืม
เออก็ติดลบใช่ไหมครับพี่เอกปีนี้เราก็โดนไปเกือบสิบประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ อื
นะครับบนภาพ index อะไรเงี้ยหุ้นรายตัวบางตัวจะโดนเยอะกว่านั้น
ม
ก็จริงๆสถิตินะวันเนี้ยที่เราทำมาเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดสิบสามสิบนะครับก็คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราได้เงินคืน
ครับ อ่า อ่า
ส่วนประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะโดนหุ้นรับหุ้นอ้างอิงเข้ามาในพอร์ตนะครับ
ครับ อืม
ใช่
แต่แต่คราวนี้มันก็คงจะต้องอ่าขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะการออกแบบ
ถูกต้อง
หนึ่งก็คืออย่างที่ปั้นออกไปว่าเราคงต้องเป็นลักษณะการมองกับผู้หุ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
การอ่ามามองการแกว่งตัวเนี่ยนะครับแบนล่างแบนบนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันจะเป็นส่วนตัวผลตอบแทนรูปตัวดอกเบี้ยที่จะมาให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสามารถจะให้ทางกูรูนะในทีมปั้นเซตได้ หรือว่าเราสามารถจะไปปรึกษาได้นะครับ
ใช่ครับ
ว่าเอ๊ะควรจะเซตยังไงเลือกหุ้นยังไง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คิดว่ามันจะเป็น subjective แล้วกันนะสามารถจะเลือกหุ้นอะไรต่างๆนะครับด้านข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไขหลายๆอย่างที่วันนี้ปั้นนำมาฝากแล้วกันนะครับวันนี้ปั้นครับ
ใช่ครับพี่ ครับผม
ถามหน่อยนะว่าไอ้ตรงรูปแบบนี้นะถ้าสมมตินักลงทุนสนใจเนี่ยปั้นว่ามันก็คงจะมีเงื่อนไขเหมือนกันนะที่ทางตลาดทรัพย์เขามีแล้วกลตเขามีการประกาศเงื่อนไขมาใช่ไหมครับสำหรับถ้าสนใจเนี่ยนะครับต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างครับสำหรับนักลงทุนครับ
ครับ ครับก็จริงๆต้องเรียนว่าตัว structure product อะครับมันเป็นตราสารที่เราเรียกว่าเป็น โอ ที ซี เนาะนะครับก็คือเป็นตราสารนอกตลาดนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งเอ่อบัวหลวงเราเองเนี่ยเป็น issuer เองนะครับก็คือบัวหลวงเราเป็นผู้ออกตัวตราสารตรงเนี้ยให้กับให้กับนักลงทุนให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนเนี่ยพอมันเป็นตราสาร
อืม
โอ ที ซี อะครับลูกค้าที่ลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มที่เป็นลูกค้า High Net Worth นะครับตามเกณฑ์กลตนะครับแล้วก็เอ่อ
อืม ครับ
อย่างที่บอกคือถ้าเราอยากทราบว่าเราเป็น High Net Worth หรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องให้ทาง ไอ ซี เขาช่วยเช็คให้เนาะว่าเอ้ย
อ่า
เกณฑ์ High Net Worth เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมีเรื่องสินทรัพย์ใช่ไหมครับมีเรื่องความรู้ในการลงทุนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อื
เราถึงจะสามารถลงทุนตัวตัว
ม
structure product ได้นะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ที่ใช้กันแบบมาตรฐานเลยนะครับเรื่องเรื่องเกณฑ์
ครับ
High Net Worth
อืม อืม
นะครับ
ครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น Product นะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น alternative ทางเลือกแล้วกันนะที่วันนี้ผมแล้วก็ปั้นนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะในสภาพตลาดที่อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะยังไม่ได้ไปไหน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะเราใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับมาคุยกันวันนี้คำถามดูจะไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้มาถามปั้นหน่อยเมื่อกี้เราพูดถึงคอนเซ็ปต์คร่าวๆไปแล้ว
ใช่ครับ
ปั้นมี trick ไหม อ่า trick ของการเลือกอ่าตัว เอฟ ซี เอ็น ครับ trick ไม่ว่าจะเป็นการเลือกหุ้นนะหรือว่า trick ในการดูการแกว่งตัวของกรอบราคาเนี่ยเราจะมี
ครับ
trick ตรงไหนนะครับในการ
ครับ
ดูลักษณะแบบนี้บ้างครับเงื่อนไขแบบนี้บ้าง
ได้ครับก็จริงๆต้องเรียนเอ่อเรื่องกลุ่มลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างที่เราเล่า Product ให้ฟังมาเนี่ยจริงๆ Product เนี่ยมันมันจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันนะครับ
อ่า
คือลูกค้าที่ลงทุน เอฟ ซี เอ็น เนี่ยมันจะเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างไฮบริดเนาะก็คือ
อืม
ลงทุนหุ้นด้วยส่วนหนึ่งหรือว่าลงทุนหุ้นกู้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็หา pain point ของการลงทุนสอง Product เนี้ยแล้วใช้เอฟ ซี เอ็นเนี่ยมาช่วยแก้
อืม
pain point ตรงนี้ได้นะครับ pain point แรกคืออะไรคืออ่ะถ้าเราเล่นหุ้นเนาะบางทีเราเห็นหุ้นถูกอยู่แล้วเห็นแบบเอ้ย
อืม อืม
valuation หุ้นตัวเนี้ยโอ้โหน่าสนใจมากปันผลก็สูงหุ้นลงมาเยอะละลงมาเทรดโซนล่างละแต่ว่าโมเมนตัมมันยังไม่มาอ่ะหุ้นมันยังมันยังไม่ขึ้นสักทีอ่ะอ่ะ
ครับ อืม ครับ
แทนที่เราจะแบบเข้าไปซื้อหุ้นโดยตรงเลยเนี่ยเราก็สามารถใช้ เอฟ ซี เอ็น นะครับในการสร้างผลตอืบแทนได้อะไรเงี้ยนะครับ
อ ม ครับ
อันที่สองก็คือลูกค้าที่แบบเอ้ยไม่ได้มีเวลามานั่งดูตลาดมากนักอะครับคือแบบอาจจะดูดูตลาดสัปดาห์ละครั้งอ่ะ
อืม
หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งเฝ้าหุ้นรายตัวขนาดนั้นนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องจับจังหวะตลาดมากขนาดนั้นคือเอาหุ้นที่ดูแนวโน้มแล้วแบบเฮ้ยราคามันมันอยู่ในกรอบที่เรามองแล้วว่าแบบมันน่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็ใช้
อืม
เอฟ ซี เอ็น ในการสร้างผลตอบแทนเป็น passive income ได้นะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของตลาดเนาะอย่างที่เราทราบกันดีคือถ้าตลาดซบเซาออกข้าง
อืมครับ
volume ยังไม่มาอะไรเงี้ยแทนที่เราจะแบบเข้าไปเล่นหุ้นเก็งกำไรอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ เอฟ ซี เอ็น ได้นะครับอีกอันหนึงก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมเนาะคืออย่างที่บอกเนี่ยเออบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย
อืม
เราไม่อยากเอ่อซื้อซื้อขายขายแล้วแบบมีค่าธรรมเนียมเยอะๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือ เอฟ ซี เอ็น เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ
ครับ
ไม่มีค่าธรรมเนียมตอนซื้อไม่มีค่าธรรมเนียมตอนขาย
อืม
นะครับก็คือลูกค้าสามารถเอาเงินมาลงทุนแล้วก็ไม่มีเก็บค่าฟรีอะไร
อ่าเออนี้ดีแฮะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือลูกค้าที่ชอบซื้อหุ้นกู้เนาะพี่เอกอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นลูกค้ากลุ่มหลักของเราด้วยนะครับที่แบบ
<laughs> ดีฮะ ครับ ครับ
ชอบลงทุนอะไรที่มันได้กระแสเงินสดอะไรเงี้ยนะครับอย่างเอ่อหุ้นกู้เนี่ยเราเห็นดอกเบี้ยในตลาดแบบโหเป็นเป็นเทรนด์แบบแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงเนาะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ใครจะไปซื้อบอนด์หรือซื้อแบบเอ่อตราสารหนี้ภาครัฐในตลาดณวันนี้ยิวมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับคือเราอยากได้ Product อะไรที่มัน
อืม
enhance ตัวดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยให้แบบจากสมัยก่อนได้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อยากได้เพิ่มขึ้นเป็นแบบ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไป
ครับ
take risk เรื่องความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบหุ้นกู้ที่มันเรตติ้งแบบต่ำลงมาต่ำกว่า
อืม
triple บางคนเจอแบบ ที่เป็นต่ำกว่า investment grade เงี้ยเขาก็ไม่ค่อย comfort ที่จะซื้อละอ่ะเราก็สามารถ
อืม อื ม
ใช้ตัวเนี้ย product เนี้ยเป็นทางเลือกได้
ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาเนาะคือ
อืม
เอฟ ซี เอ็น เนี่ยอายุถ้าเทียบกับหุ้นกู้เนี่ยถือว่าเป็นแบบโอ้โหอายุสั้นมากนะครับหุ้นกู้บางทีเราถือกันสามปีห้าปี เอฟ ซี เอ็น เนี่ยอายุแค่ประมาณสักสามเดือนหกเดือน
อื
นะครับก็ถือว่าเราสามารถ manage ตัวเอ่อเงินเงินที่เราจะลงทุนได้ในระยะเวลาที่แบบมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น
ม
นะครับ
อืมอืมครับนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอีก concept นะแล้วก็ปั้นคงจะมาอ่ามาเรียกว่าวางแผนแล้วกันนะครับเปิดเป็นทางเลือกนักลงทุนแล้วกันนะครับที่อาจจะชอบอ่าการลงทุนเป็น
ครับ
option อีกอันหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่าดีนะเพราะว่าตอนนี้ตลาดอย่างที่บอกไปว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้า
ครับ
เข้าเงื่อนไขแล้วกันนะกับตัว Product เอฟ
ครับ
ซี เอ็น เลยนะครับสามปีที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้าง
ได้
success นะครับวันนี้ปั้นก็มีมาพูดถึง
ได้ครับ
trick นะครับในการเลือกนะตัว Product นี้ด้วยนะครับโอ้โหนี่ขอบคุณปั้นมากแล้วกันนะไหนๆเวลาเหลืออีกประมาณสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอพูดถึง
ครับพี่เอก
scope ภาพตลาดนะมาบรีฟแล้วก็เดี๋ยวอาจจะช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวปั้นก็อาจจะอยากจะให้ปั้นลองคุยท่านผู้ชมนะเพราะว่าอยู่ในช่วงคริสต์มาสนะปีใหม่แล้วแล้วเดี๋ยวรายการเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเดี๋ยวอาจจะเราจะมานะคุยนะฮะส่งท้ายท่านผู้ชมกันหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปที่ตลาดก่อนนะครับอ่ะแล้วผมขอกลับมาแชร์เรื่องของตัวภาพตลาดนะมุมมองว่าเราควรจะทำยังไงดีนะครับอย่างที่บอกไปว่าเอ๊ะนะครับมันไม่ได้ขึ้นวันนี้ก็วันนี้ตลาดลงนะฮะลงก็วันนี้ลงไปเนี่ยปิดตอนนี้คือหนึ่งสองหกหกนะลงไปช่วงเช้าเนี่ยประมาณสักแปดจุดนะครับวันนี้ก็ก็จะเป็นหุ้นใหญ่ๆนะฮะหุ้นเดลต้าหุ้นอะไรวันนี้ก็ฉุดตลาดโดยเฉพาะหุ้น
ได้ครับ ครับ ครับพี่เอก ได้ครับ
เค ซี อี นะที่วันนี้มีการปรับตัวลงมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมี มุมมองตัว เค ซี อี ด้วยนะครับ ส่วนตัวภาพตลาดก่อนนะครับก็ยังคิดว่าไอการลงมาวันนี้นะครับนะครับก็ยังไม่ได้ทำให้ตลาดมันเสียเทรนนะผมยังคิดว่ายังเป็นลักษณะของการแกว่งออกข้างอยู่นะครับเพียงแต่ว่าก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับยังไม่เป็นการเบรกขั้นบนขึ้นไปแล้วกันแต่คิดว่าไอ้กรอบด้านล่างเนี่ยนะครับที่ตลาดลงมา test นะหลายๆครั้งเนี่ยนะตรงหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยนะครับในมุมมองผมนะครับผมคิดว่า น่าจะเอาอยู่แล้วกันนะครับไอ้แต่ตรงระดับหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยนะที่จะลุ้นให้ทะลุขึ้นไปเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยปิดสวยแล้วนะครับแต่วันนี้ยังครับก็เลยขอลุ้นว่าขออีกสักเครื่องหนึ่งนะวันนี้วันพฤหัสนะพรุ่งนี้วันศุกร์อีกสองวันที่เหลือนะครับที่เราจะเปิดทำการแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันละนะครับเอาเป็นว่าขอนะครับไม่ต้องทะลุก็ได้นะขอปิดใกล้ๆหนึ่งสองแปดศูนย์นะเพื่อจะเปิดตลาดมาปีหน้าครับปั้นท่านผู้ชมครับนะขอให้มันกระโดดข้ามเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะเป็นปีและปีม้านะครับปีม้านะครับปีหน้าผมคิดว่าประเด็นการลงทุนนะครับคงจะ มีหลายเรื่องนะครับถ้าเป็นต่างประเทศนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเรื่องประเด็นเรื่องกับตัวเรื่องดอกเบี้ยนะครับว่าโอกาสที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับจะมากไหมนะหรือว่าจะเป็นไปตามที่เฟดก็เคยมองไว้ที่หนึ่งครั้งนะหรือจะมากกว่านั้นหรือเปล่าก็คงขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขแรงงาน ตัวเลขอะไรการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวที่ชี้วัดนะว่าดอกเบี้ยเทรนด์เนี่ยนะครับจะเป็นขาลงและลงแบบไหน ซึ่งเวลาดอกเบี้ยขาลงนะครับเงินก็จะมีการเขาเรียกว่า movement นะครับมีการเคลื่อนย้าย อันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่น่าสนใจนะว่าเงินที่ผ่านมามันมีการไหลเข้าสู่ตลาดที่เป็นตลาด ตลาด develop market นะตลาดหุ้นอเมริกาว่าง่ายๆนะครับเพราะเขาขึ้นมา สองสาม ปีแล้ว ตลาดบ้านเราเนี่ยไม่ค่อย perform เลยเงินไปทางนู้นหมดเลยครับ แต่ปีหน้าเนี่ยนะความคาดหวังแล้วกันนะว่าเงินจะเข้าอเมริกาอยู่ไหมผมคิดว่ายังเข้าอยู่แหละเพียงแต่ว่าขอให้มีเรียกว่าบางส่วนแล้วกันนะครับเริ่มหันมามองนะในฝั่งตลาดหุ้นเกิดใหม่นะครับตลาดหุ้นที่ยังมี valuation ที่ค่อนข้างถูกนะครับโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าค่อนข้างต่ำมากแล้วกันนะครับแล้วก็มีปันผลรองรับ อันนี้อาจจะเห็นเม็ดเงินบางส่วนเนี่ยมันมีการเรียก move เข้ามาก็ได้นะครับ move เคลื่อนย้ายมาแล้วกันนะบ้านเราก็คิดว่าจะอยู่ในเขาเรียกว่าโซน pain point ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องแรกส่วนอีกเรื่องครับปั้นครับไม่อันนี้ไม่แน่ใจปั้นติดตามเรื่องการเมืองหรือเปล่านะ ปีหน้าก็จะเป็นในส่วนตัวเรื่องการเมืองละ นะครับก็ตอนนี้เริ่มมีกระแสนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มมีเรื่องนโยบายนะของทางหลาย ๆพรรคนะครับ มีการดีเบตกันนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงแคนดิเดตนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวนะครับแคนดิเดตนายกหลายๆพรรคด้วยกันนะครับผมคิดว่าคงเป็นปัจจัยที่น่าสนใจนะครับในปีหน้าแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยที่มันคงจะเป็นการ มุมมองที่มันคงจะเอื้อลิงก์ไปกับการลงทุนแล้วกันนะคงจะมีหุ้นที่มันอาจจะลิงก์กับตัวเรื่องการเมืองการเลือกตั้งนะครับถ้าเลือกตั้งมาไอ้กลุ่มไหนอะไรจะมาต่างซึ่งทาง research เราก็คงจะมี paper ออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามดูได้นะครับ ก็โดยรวมครับผมคิดว่าภาพตลาด ปีนี้ลุ้นยากปีปีหน้าครับนะปีม้านะครับขอให้ตลาดหุ้นไทยนะครับไม่ไม่เฉยๆแล้วนะขอวิ่งเป็นม้านะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นมุมมองของตลาดปีหน้านะครับอ่ะช่วงท้ายครับเวลาเหลือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอมาทักทายกับแฟนรายการแล้วเดี๋ยวให้ปั้นนะครับ มาทักทายแล้วก็ มาสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมขอไป ดูคำถามก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรนะครับ ก็มีแฟนรายการประจำนะครับ คุณสวรรค์ไลฟ์อยู่นะครับ Merry Christmas มานะครับ แล้วก็คุณสุภัตตาครับอ่ะแล้วก็ Merry Christmas มาเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ Merry Christmas เช่นกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านแล้วก็จริงๆเนี่ยครับแฟนรายการ Stock Signal นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับในวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ไปถึงช่วงปีใหม่เลย แล้วก็ข้ามปีหน้าเลยนะครับ ขอให้พอร์ตลงทุนนะครับที่ทุกท่านคาดหวังนะว่าจะได้กำไรขนาดไหนนะครับ ขอให้ได้ตามใจตามเป้า นะครับแล้วผมเชื่อว่าในสิ่งที่ทางบัวหลวงเราทำนะครับมีเรามีการจัดสัมมนา เรามีการออกไลฟ์ออกรายการนะครับ ทุกเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นสิ่งที่สามารถจะช่วยนักลงทุนหลายๆท่านนะครับ ให้สามารถจะสร้างผลกำไรสร้างผลตอบแทนเป็นไปตามที่คาดได้นะครับ แล้วก็สวัสดีคุณสุภชัยมานะครับปั้นครับอ่ะมาตบท้ายให้ปั้นตบท้ายนะครับ มีอะไรฝากถึงแฟนรายการไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนแปลงรายการละ เราอาจจะไม่ได้เจอกันในทุกช่วงบ่ายละ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาจะมี special เหตุการณ์พิเศษพิเศษแล้วกันอ่ะให้ป้าให้ปั้น ฝากรายการหรือว่าฝากอะไรท่านผู้ชมไว้บ้างครับ
ได้ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่จริงๆอยู่ด้วยกันมาทั้งปีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือบัวหลวงเราเองเนี่ยเราก็พยายามเราก็ตั้งใจนะครับในการที่จะแบบนำเสนอเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Product นะครับเรื่องของมุมมองการลงทุนมุมมองด้านเศรษฐกิจนะครับเรื่องเทคนิคอลเรื่อง
อืม ครับ อืม
Fundamental เนี่ยจริงๆโหทีมงานเราก็ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็แบบพยายามทำออกมาให้ให้ได้มากที่สุดนะครับที่เพื่อจะแบบ
ครับ ครับ
support นักลงทุนทุกๆท่านนะครับก็เอ่ออยากให้ติดตามพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงรายการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวให้ให้แต่ไม่ต้องกลัวนะครับยังได้เจอพี่เอกทุกวันเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่เอก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับเจอผมทุกวันอยู่แล้วครับ
<laughs> ยังได้เจอเหมือนเดิมนะครับ
อาจจะช่วงเช้า
ใช่ใช่ครับ
นะแต่กลางวันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงรายการบ้างเลยครับ เดี๋ยวคงจะมีการสลับเปลี่ยนครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอเค
ครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็นะครับ Merry Christmas นะครับทั้งปั้นทั้งผู้ชมด้วยนะครับแล้วขอมีความสุขนะครับเดี๋ยวเราวันพรุ่งนี้นะครับแน่นอนครับยังคงเจอกันนะครับเป็นวันสุดท้ายวันศุกร์นะครับเราคงกลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมปั้นแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ Merry Christmas ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ